คุณพระอยู่ไหม
อยู่ขอรับ เชิญท่านเจ้าคุณขอรับ
กราบเท้าเจ้าคุณอาครับ
นานเต็มทีนะ ที่เราไม่มีโอกาสได้พบกันแบบนี้ จะได้พบหน้ากันทีนึง ก็อยู่กันสักไกล แล้วก็จะพบกันได้ก็เฉพาะในงานพระราชพิธีเท่านั้น
ตัวหลานเองก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับไปเยี่ยมเจ้าคุณอาที่เรือนเลยครับ
เราต่างก็ยุ่งๆกันด้วยภารกิจของทั้งสองคนนะ อาเข้าใจดี แต่ครั้งนี้ อาหนักใจเสียจริงๆเลยพี่มาน
เจ้าคุณอาหนักใจเรื่องไกลหรือครับ
พี่มานคงยังไม่รู้สินะว่า กิจการค้าในครอบครัวของเราเวลานี้เนี่ย กำลังทำกำไรอย่างมหาศาล อย่างที่ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน ตั้งแต่ครั้งรุ่นปู่ย่าตาทวด ทั้งข้าวเอ่ย ทั้งของป่าเอ่ย พวกฝรั่งมังค่าเนี่ย มันก็สั่งซื้อกันมาจนเราเนี่ยส่งกันให้ไม่หวาดไม่ไหว
ก็นับว่าเป็นนิมิตหมาย ที่ดีนะครับ
ก็นั่นน่ะสิ แต่พอกำลังจะเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ย พวกฝรั่งมังค่าเอ่ย พวกจีนเอ่ย พวกญี่ปุ่นเอ่ย ต่างก็กำลังถอนสมอสำเภา เพื่อที่จะหนีภัยสงครามไปเสียอีกแล้วนะสิ และสงครามในครั้งนี้เนี่ย มันจะยืดเยื้อไปถึงไหนกันก็ยังไม่รู้เลย อามองไม่เห็นอนาคตเลยจริงๆ
แต่หลานเชื่อว่าด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ในองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ศึกครั้งนี้จะไม่ยืดเยื้อ เหมือนเมื่อครั้งศึกพระเจ้ารองพญาครับเจ้าคุณอา
ใครมันจะไปรู้ได้ล่ะ พี่มานเอ้ย
คุณพระพิมานล่ะ
คุณพระยังคงอยู่ที่ตึกพะยะค่ะ
อ้าว ทำไมคุณพระถึงอยู่ที่ตึกล่ะ
พระยาพลเทพมาเข้าพบคุณพระพะยะค่ะ
อ๋อ ท่านเจ้าคุณมาเยี่ยมเยียนหลานชายนี่เอง
พี่มาน ร้านจะต้องไม่ลืมภาระหน้าที่ ความรับผิดชอบที่มีต่อครอบครัวแล้วก็วงตระกูล ไปพร้อมๆกับที่หลานมีหน้าที่ที่จะต้องถวายงานต่อองค์สมเด็จกรมพระราชวังบวร ในฐานะที่หลานเนี่ยเป็นทายาทคนเดียวของเรา ตัวอาเอง มันจะมีชีวิตอยู่ไปได้ก็คงอีกไม่นานนักหรอก ส่วนตัวหลานเอง ก็จะต้องแบกรับหน้าที่ ที่จะดำเนินกิจการค้า ทั้งสิ้นต่อจากอา แล้วก็จะต้องทำให้มันเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้สมดังที่บรรพบุรุษของเรา ท่านได้สร้างสมกันมา และนั่นแหละ เจ้าจึงจะได้เป็นผู้ที่ชื่อว่า ไม่ได้อกตัญญูต่อครอบครัวของตนเอง
กราบเรียนคุณพระขอรับ องค์สมเด็จกรมพระราชวังบวร เสด็จพระราชดำเนินมาถึงขอรับ
ท่านเจ้าคุณพลเทพ มาเยี่ยมเยียนหลานชายหรือ
พระพุทธเจ้าค่ะ
ฉันดีใจเหลือเกิน ที่ได้พบเจ้าคุณที่วังจันทร์นี่ เพราะฉันไม่เคยมีโอกาสได้พบกับท่านเจ้าคุณ จะพบกันก็แค่ในพระราชพิธี และในมหาสมาคมเท่านั้น ไม่เคยพบปะพูดคุยกันแบบสบายๆเลย ท่านเจ้าคุณสบายดีใช่ไหม
ก็เป็นธรรมดาของคนเฒ่าชราพระพุทธเจ้าค่ะ ที่พอจะเกิดอาการเปลี่ยนแปลงทีนึงเนี่ยก็จะเป็นไข้ตัวร้อน ป่วยออดออดแอดแอดพระพุทธเจ้าค่ะ
ทีหน้าทีหลัง ถ้าท่านเจ้าคุณป่วยไข้ ก็ให้บ่าวมาแจ้งพิมานนะ ฉันจะสั่งให้คุณหลวงเวทท่านไปดูอาการ ท่านเจ้าคุณต้องหมั่นรักษาสุขภาพเอาไว้ พยายามใกล้ศึกสงครามเช่นนี้
นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระพุทธเจ้าค่ะ
ไหนๆท่านเจ้าคุณก็มาถึงวังจันทร์นี่แล้ว ก็รับสำรับอาหารเช้ากับฉันซะที่นี่เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจอะไร จัดสำรับอาหารเช้าสำหรับเจ้าคุณพลเทพด้วยนะ
พะยะค่ะ
ทูลกระหม่อมพะยะค่ะ
ว่าไงหรือท่านเจ้าคุณ
คือว่า หากว่าเสร็จศึกสงครามในครั้งนี้แล้วเนี่ย ข้าพระพุทธเจ้า อยากจะขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้พิมานเนี่ย ได้กลับไปช่วยกิจการค้าขายที่เรือนในช่วงที่พิมาน ว่างจากถวายงานในพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะ เพราะว่าตัวข้าพระพุทธเจ้าเองนั้นเนี่ย ทุกวันนี้เรี่ยวแรงมันก็ลดถดถอยลงไปตามอายุไขแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ
ได้สิท่านเจ้าคุณ ความกตัญญูกตเวทีต่อครอบครัวนั้น น่าเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ต่อชีวิตนะพี่มาน
พะยะค่ะ